จังหวัดน่าน เป็นจังหวัดที่เปี่ยมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ก่อเกิดเป็นพื้นที่ผืนป่าอนุรักษ์ ด้วยการจัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติ จังหวัดน่านจึงถือเป็นจังหวัดที่มีอุทยานแห่งชาติมากเป็นอันดับ2รองจากจังหวัดเชียงใหม่ ผมไปเก็บครบทุกอุทยานจึงนำมาบอกต่อให้ทราบกัน ไปพบกันเลยครับ กับ 7 อุทยานแห่งชาติจังหวัดน่าน 1. อุทยานแห่งชาติดอยภูคา เป็นอุทยานแห่งชาติที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก มียอดดอยภูแวเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดน่าน มีเส้นทางถนนลอยฟ้าที่มาพร้อมกับทัศนียภาพของทิวเขาและสายหมอกที่งดงาม มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติเพื่อเดินชมดอกชมพูภูคา พันไม้พื้นถิ่นแห่งเดียวในโลกที่จะออกดอกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ มีลานกางเต็นท์สำหรับสายแคมปิ้งให้ได้ค้างแรม ที่สำคัญคือที่นี่มีบ้านพักอุทยานที่สวยงามและสะดวกสบายไม่เป็นรองรีสอร์ทแต่อย่างใด 2. อุทยานแห่งชาติศรีน่าน อีกหนึ่งอุทยานแห่งชาติยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาค้างแรมกันอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะบริเวณลานกางเต็นท์ดอยเสมอดาวที่สามารถมองเห็นแสงแรกแห่งวันที่ส่องผ่านเหนือทะเลหมอกได้ในยามเช้า บริเวณนี้ยังเป็นที่ตั้งของผาหัวเสงอีกด้วย ที่ทำการอุทยานเป็นที่ตั้งของผาชูที่มีสายธงชาติที่ยาวที่สุดในประเทศไทย มีทิวทัศน์ที่มองเห็นทะเลภูเขาโดยมีลำน้ำน่านอยู่เบื้องล่าง และห้ามพลาดไปชมความอลังการของเสาดินธรรมชาติสร้างที่เสาดินนาน้อยกับเสาดินคอกเสือ 3. อุทยานแห่งชาติขุนสถาน ถือเป็นอีกหนึ่งอุทยานแห่งชาติที่มีทัศนียภาพของทะเลภูเขาที่สุดสวยงาม มีลานกางเต็นท์ภายในพื้นที่ของอุทยาน แม้จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง แต่ถ้าหากเป็นช่วงวันหยุดเทศกาล มาลุ้นๆแบบไม่จองล่วงหน้า ก็อาจมีเต็มได้เช่นกัน แต่ก็ยังมีลานกางเต็นท์ของชาวเขาเผ่าม้ง ซึ่งมีบรรยากาศไม่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังมียอดดอยขุนสถานให้ได้ขึ้นไปพิชิตอีกด้วย 4. อุทยานแห่งชาติแม่จริม เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีแม่น้ำว้าไหลผ่าน โดยมีแลนด์มาร์คเป็นสะพานแขวนข้ามแม่น้ำว้า ความยาว 130 เมตร ไฮไลท์การท่องเที่ยวของอุทยานคือการล่องแก่งลำน้ำว้าระยะทาง 12 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ล่องไปบนเรือยางความจุไม่เกิน 8 คน ตลอดเส้นทางมีแก่งให้ได้ผจญภัยทั้งหมด 5 แก่งด้วยกัน แต่ละแก่งมีความยากที่ระดับ 1-3 ถือว่าเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี สามารถล่องแก่งกันได้ตลอดปี ยกเว้นช่วงเวลาที่มีน้ำป่าไหลหลากเท่านั้น ใครสนใจสามารถรับชมทริปล่องแก่งสุดมันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ 5. อุทยานแห่งชาติขุนน่าน เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีระดับโอโซนชั้นดี โดยมีพื้นที่คาบเกี่ยวกับบ้านสปัน หมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศยอดนิยม ขุนน่านเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำว้า ลำน้ำสายสำคัญที่ไหลลงไปรวมกับแม่น้ำน่านอีกที ภายในอุทยานมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญคือ น้ำตกสปัน เป็นน้ำตกขนาดกลางสูง 3 ชั้น มีน้ำไหลตลอดปี ต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ 800 เมตร จะถึงน้ำตกชั้นบนสุด 6. อุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน ตั้งอยู่บริเวณรอยต่อจังหวัดน่านกับจังหวัดพะเยา โดยมีแนวเทือกเขาหินปูนเป็นฉากกั้น สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นแหล่งชมดอกนางพญาเสือโคร่งที่จะได้รับความนิยมในอนาคตอันใกล้ มีจุดท่องเที่ยวเด่นคือ น้ำตกผาทาน เป็นน้ำตกขนาดกลาง มีทั้งหมด 6 ชั้น ต้องเดินเข้าไป 400 เมตร ถึงน้ำตกชั้นแรก ที่เที่ยวอีกแห่งที่น่าสนใจคือ ถ้ำสะเกิน แต่การเที่ยวถ้ำจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นำทางเท่านั้นนะครับ 7. อุทยานแห่งชาตินันทบุรี เป็นอุทยานแห่งชาติที่เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งกางเต็นท์ค้างแรมเป็นอย่างมาก ด้วยพื้นที่ลานกางเต็นท์ที่ตั้งอยู่บนสันเขาของดอยผาช้าง มีความสูงถึง 1,279 เมตรจากระดับน้ำทะเล มีวิวทะเลภูเขาที่สุดสวยงาม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตะวันลับฟ้า ดอยผาช้างถือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมาก และสำหรับใครที่มาแล้วไม่ได้เตรียมเสบียงมาด้วย ที่นี่มีร้านอาหารบริการนักท่องเที่ยวให้อิ่มท้อง ที่มาพร้อมกับที่นั่งวิวแจ่มๆแบบนี้เลย นอกจากนี้ยังมียอดดอยวาว จุดที่สูงที่สุดของอุทยานให้ได้พิชิตอีกด้วย ทราบกันไปแล้วสำหรับ 7 อุทยานแห่งชาติจังหวัดน่าน อุทยานแห่งชาติแต่ละแห่งมีเสน่ห์ จุดเด่น และความสวยงามที่แตกต่างกันไปครับ สิ่งที่เหมือนกันคือความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ที่เราจะต้องช่วยกันหวงแหนและรักษาร่วมกัน ขอบคุณสำหรับการรับชม กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ